เอาละครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับและนี่ก็คือเกม Raw Danger นะครับ กับในเต็นท์ละครสัตว์เหมือนเดิม เพิ่มเติมก็คือกูโดนทิ้ง ทำไมอ่ะ โดนทิ้งอีกแล้วอ่ะ คือพวกพี่อยากให้ผมพักก่อนกันใช่ไหมถึงได้ทิ้งผมอย่างเงี้ยฮะ ทิ้งให้ผมพักก่อนใช่ไหม ได้ ทิ้งกันไปเลย เวลาเกิดเหตุอะไรมันชักมันมักจะชิ่งกันไปก่อนเสมอเว้ย แต่เวลาเกิดปัญหาเนี่ย แบบแก้ไขเองไม่ได้เนี่ยมันต้องกลับมาหาผมกันทุกคนเลยไม่รู้เป็นอะไร เราจะก้าวออกไปแบบเท่ๆแบบฮีโร่ ว่าแต่เสียงบอกใครวะเนี่ย ไม่รู้ว่าท่านผู้ชมได้ยินหรือเปล่านะมันมีเสียงรถพยาบาลอยู่แถวนี้ ขอให้เขาปลอดภัยนะครับ อ๋อไม่ ทิ้งกับคำ
Hey everyone, the rescue helicopter is here.
พูด เฮ้ ทุกๆคนเฮลิคอปเตอร์กู้ภัยอยู่ตรงนี้ ทุกๆคนไหนวะเห็นมีแต่คนเดียว อ้าวแผ่นดินไหวเดี๋ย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 วโอ้โหเฮลิคอปเตอร์โอ้โห เดี๋ยวเล่นใหญ่ไปไม่ได้เพ่ทำไมสเกลความเสียหายไปถึงได้เรียกว่าขั้นภัยพิบัติขนาดเนี้ยโอ้โหวิ่งใช่ไหมรู้เลยรู้เลยโดยสัญชาตญาณว่าวิ่งรู้เลยโดยสัญชาตญาณโอ้โหโอ้เอ้ยโอ้กงไอ้กงมากเดี๋ยวเดี๋ยวฝากไปก่อนเลย เล่นใหญ่ รัชดาลัยเธียเตอร์ สเกลพลังความเสียหายขนาดนี้ อะไรเนี่ยโอ้โอ้เอ้าเฮ้ย อะไรวะเนี่ย โอ้โหไม่ตาย อะไรเนี่ยตายเพราะจมน้ำวะก็ว่าหนักแล้วนะนี่ตายเพราะโดนรถชนแล้วมันเป็นรถที่ไม่มีคนขับด้วยขายหน้าไปยันชั่วลูกชั่วหลานโดนรถไม่มีคนขับชนตาย เอาใหม่เดี๋ยววันนี้จะ จะจะวิ่งให้ดีๆเลยมา วิ่งให้ดีๆเอ้าอะไรเดี๋ยววิ่งวิ่งเข้า บักเหรอเอ้า อะไรวะเนี่ย ได้มาทุกๆคนมาผมเรียกว่าเป็นคนที่มีความอดทนสูงมาไม่มีนี่รู้รู้รู้โลกเป็นลีกรู้โลกเป็นลีกผมเป็นเป็นคนที่เรียกว่ามีความเฉลียวฉลาดแล้วก็มีความอดทนสูงเดี๋ยวมันจะมาทางด้านขวานี่รู้โลกเป็นลีกไงล่ะนี่เรียกว่าใช้ทักษะความคล่องตัวสุดยอด over here ทางนี้อื้อหือเสียงเสียงเจ๊นี่แบบดูพูดเหมือนแบบไม่มีความวิตกกังวลใดๆทั้งสิ้น over here พูดหน้าตาหน้าตาหน้านิ่งหน้าตาเฉยโอ้โหหยุดนิ่งมีการหยุดล้อด้วยนะนี่เจ๊เหยียดหยามผมงั้นเหรอเนี่ย อุ้ยอุ้ยตามหลังมาแล้ว เรียกว่าต้องต้องรู้รบเป็นลีกนะครับตั้งสติให้ดีๆวิ่งขึ้นไปอย่าตื่นตระหนกอย่าตื่นอื้อหือ ตรงหน้าเลยไหมเกือบไปแล้วโอ้โห อะไรวะเนี้ย
Oh, man, that just figures.
นั่นมันเกินไปแล้วนะ เฮ้ยเสียงเฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์กู้ภัยใช่ไหม ไม่ใช่อ่ะนักข่าวเหรอ โอ้โหนั่นมันนักข่าวใช่ป่ะ อะไรเนี่ยเอาจอดใกล้ๆด้วยหรือว่าจะช่วยเรา
It's my father!
นั่นพ่อกูนี่ <laughs> ไม่ใช่อ่ะไม่ใช่ขอขออภัยที่หยาบคาย
Dad!
แม่เอ้ยพ่อ
Mom! Mom is
แม่นะแม่นะ แม่นะ
dead!
พ่อ พ่อแล้วไงพ่อแล้วไงอ้าวชี้
What?
อะไร เออทำไมไม่ลงมารับล่ะพ่อลงมารับพวกเราขึ้นไปสินั่นมันอะไรวะ
It's...
อะไรอ่ะ ชี้ไปที่นี่เปล่า เออหอเขาเรียกว่าหออะไรอ่ะหอสถาน หอสัญญาณอ่ะ
It's the media tower.
นั่นมันหอสัญญาณ
It looks like he's telling us to go there.
มันเหมือนกับว่าเขาบอกให้เราไปที่นั่นนะ
All right, Steph.
โอเคสเต็ป
Let's go to the media tower.
ไปที่หอสถานีกันเถอะไปหอสัญญาณโอเค
Okay.
โอ้โหแล้วดูมันหน้ามันก็ขับเฮลิคอปเตอร์ไปก่อนเลยนะโอ้โหเดียวๆอยากจะซัดหน้ามาสักร้อยทีอะไรของคุณพ่อวะครับเนี่ยทำไมคุณพ่อไม่ลงมารับ ก็ damage นะครับก็คือความเสียหายในเมืองตอนนี้ก็ระดับสึนามินะครับส่วนสภาพอากาศอยู่ในขั้นเรียกว่าเออเขาเรียกว่าอะไรพายุหิพายุหิมะ โอ้โหพายุหิมะเลยเหรอเนี่ย เป็นวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคมเวลา สิบ โมงสี่สิบนาทีนะครับ รู้สึกว่าเราจะต้องไปที่หอ หอสัญญาณ ชอบพูดผิดระหว่างหอสัญญาณกับหอสถานีต้องขออภัยวันที่สามเวลาหกโมงสิบสามนาทีเอ่อเรียกว่าอะไรดีอะสถานีอำเภอเกโอนะครับ แล้วนี่อะไรเนี่ย เอา เอ้ยโอ้ยโอ้ ทำไมเดี๋ยวนี้มันเล่นใหญ่วะเนี่ยสเกลเนี่ยแบบ ภัยพิบัติต่างๆเกือบไปแล้วนะและคือข้อเสียของเกมนี้ก็คือเสียงมันไม่สมจริงอ่ะมันอาจจะดูแบบลนแบบเว่อร์ๆนะครับคือมันเรียกว่าความน่ากลัวมันอยู่มันยังอยู่ในระดับที่น้อยอยู่แต่ไม่เป็นไรเพราะเรียกว่าไอ้รู้สึกว่าภาคใหม่มันจะออกในปีนี้นะครับเพราะว่าเขาได้โฆษณามาแล้วว่าไอ้เกมเนี้ยมันจะออกในปีสองพันยี่สิบนะครับ แล้วนี่ทางลงใช่ไหมเราต้องลงไปใช่ปะโอเคเราลองลงไปก่อนนะครับ เดี๋ยวให้สเต็ปสเต็ปตามมาที่หลังเราลงไปก่อนเราเรียกว่า เอ่อ gentleman first <laughs> lady ฟง lady first ไปต้องการ gentleman first ไปก่อน เรียกว่าลงไปตรวจตรวจเช็คความปลอดภัยไงเออแบบเรียกว่าเดี๋ยวเธอลงมาแล้วเกิดอันตรายอ่ะ เช็คความปลอดภัยให้เธอก่อนนะครับแต่นี่มันปีนมันปีนตามลงมาปะเนี่ยอ๋อปีนตามโหปีนตามโคตรเร็วเลยด้วย ไอ้นู่นน่าจะทางตันใช่ไหมแล้วงั้นเราต้องไปทางนี้ใช่ไหม เป็นหิมะยังเปียกอีกเหรอ หิมะที่มันน่าจะแข็งแข็งไม่ใช่เหรอทำไมมันถึงเปียกได้อ่ะ ดูจากสภาพเรียกว่า อืมสถานีหรืออะไรต่างๆนี่คือเละเทะเลยนะครับโอ้โหลมพัด แทบปลิว ต้องวิ่งดีๆเดี๋ยวปลิวตกนั่นแต่ว่ามันลอยมาเอื่อยๆไม่ได้กินหรอกไม่ได้อุ๊ ก็เกือบอยู่แล้วเนี่ยอื้อหือห่างกันสิบเซนอื้อหือนี่ที่เรียกว่าถ้าเรายังดื้อดึงที่จะวิ่งต่อที่เราอาจจะตายไปเลยก็ว่าได้นะครับ ก่อนอื่นก้มเก็บ เรียกว่าเป็นฟิสิกส์ที่ต้านแรงโน้มถ่วงได้โหดมาก เมื่อเจอของเราต้านแรงโน้มถ่วงและต้านได้ทุกสรรพสิ่ง กระโดดมันขึ้นมา โอเค อ่า สเต็ปตามอยู่ใช่ไหมสเต็ป โอเค สเต็ปยังตามอยู่ อุ๊ย กระโปรงปิว กระโปรงเปิด ขอดูได้ไหม <laughs> ขอดูได้ไหม ขอดูได้ไหม มันดูได้เปล่า เออโห ไอไอไอปลายข้างหลังนั่นก็ขู่อย่างเลยไปก็ได้ครับ ไปก็ได้ครับ ไม่อยู่แล้วก็ได้ครับ โดนป้ายขู่อ่ะ โอ้โห เอ้ย กระโดด โอ้โห เออ ทางขึ้นทางนี้ใช่ป่ะ โอ้โห เรียกว่าซิกแซกน่าดู ถ้าให้ดูจาก เรียกว่า อืม เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เออ detail การออกแบบแบบนี้ น่าจะหมายความว่าไอ้สะพานด้านบนมันขาดนะครับ ทำให้เราต้องมาอ้อมด้านล่างเพื่อที่จะมาขึ้นมาด้านบนอีกที เขาเรียกว่าเป็นอะไรที่จะทำมาให้ยุ่งยากเพื่ออะไรก็ไม่รู้ เดี๋ยวไม่สนุกมั้ง เดี๋ยวเกมไม่ยาว นี่ไงใช่จริงด้วย สะพานมันขาด ถ้าเราโดดลงไปนี่ก็คือจบเลยนะเนี่ย เฮ้ยนี่มันอะไรอ่ะ โอ้โห เข็มทิศ แต่ตอนนี้อุณหภูมิเราเรียกว่าใกล้ที่จะแข็งตายเต็มทีแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นจะต้องทำการเรียกว่าใช้ไอ้ heating pad heating pad อยู่ไหนอะ นี่ไง heating pad เราต้องใช้ก่อนนะครับ เพราะไม่งั้นเราจะแข็งตาย ไม่แข็งตายหรอกเรียกว่าอุณหภูมิต่ำจนสลบ แล้วก็แข็งตายอยู่ดีนั่นแหละ โอเค เราไปเรียกว่ามุ่งหน้าไปที่หอหอสัญญาณกันต่อเลยนะครับ เผลอจะพูดหอสถานีอีกแล้ว จริงๆยังไม่รู้เลยว่ามันเป็นหอสถานีหรือหออะไรอ่ะ แบบหอวิทยุ หออะไรมันได้หลายหอเหลือเกิน แล้วนี่อะไรอ่ะ อ๋อ เดินมาทางด้านซ้ายได้ดิ เราปลอดภัยไว้ก่อน อย่าไปเดินตรงนั้นเลย เดี๋ยวพื้นมันยุบแล้วซวย เอ้ย เอ้ย อุ้ย อุ้ย เกือบพุ่ง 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 ตั้งสติ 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 นั่นอะไรอ่ะ ต้องกระโดดข้ามอย่างนั้นเหรอ กระโดดข้ามใช่ไหม เฮ้ย โอ้โห ดูแบบว่าจะกระโดดให้เลยเนี่ย ได้กระโดดข้าม โดดเป็นโดด โดดเป็นโดด เดี๋ยวโดดเองมา ถ้าน้องไม่โดดพี่จะโดดเอง ชิปเป่งแล้วไง ลืมไปว่ามีอีนี่อยู่ อีนางภาระชิ้นโตโต ต้องตะโกนเรียกมันเหรอ อ่ะ ตะโกนเรียกดูก็ได้ ตะโกนดังเฮ่ เฮ่ อะไรเนี่ย สเตฟ อ้าว พยักหน้า พยักหน้าทำไม เฮ้ย โอ้โห อื้อหือ อยู่ๆก็โดด โอ้โห อีชนี อยู่ๆก็โดดนะจ๊ะ ไม่บอกไม่กล่าวเลย คิดว่าเป็นจาพนมได้ไงถึงแบบจะช่วยเหลือได้ทันท่วงที อยู่ๆพลังหน้า พยักหน้าแล้วโดดเลย ไม่บอกไม่กล่าวอะไรสักคำอย่างนี้ มันอันตรายนะเนี่ย เอาจริงๆอ่ะ ก็ถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนี้ไม่ควรทำตามเป็นเยี่ยงอย่าง เดี๋ยวของจริงมันจะตกลงไปตาย เฮ้ย เปิดประตูได้อ่ะ เปิดประตูได้ เพิ่งเคย เพิ่งเคยเห็นเกมมันเปิดประตูได้ก็ครั้งนี้ ปกตินี่แบบเข้าไปเลย โดดๆ ไม่ต้องเปิดไม่ต้องอะไร กดปุ๊บวาร์ปเข้าไปในห้องเลย แบบมัน มันจะวาร์ปไปเลย ไม่มานั่งเปิดอะไรอย่างนี้ เอ้ย นี่มันจุด save เราเรียกว่า เฮ้ย มีเนื้อชั้นดี โคขุนพลยังคำ เอามานี่เลย โคขุนพลยังคำ นี่ไง แพ็คเนื้อชั้นดีของเมืองเกโอซิตี้ เรียกว่าทำการกด save เกมก่อนแล้วกันนะครับ กด เอ้ย ไม่ save ไม่ save ไม่ save กด warm up ดิ ยังไม่ save จะ save ทำไมล่ะเนี่ยมาเล่นให้ท่านผู้ชมดูไม่ต้อง save หรอก ยังไม่ไว้ไป save ตอนพอเลยก็ได้มา กด warm up warm up เออ ตะโกนจังเคอร์เวลา warm up แล้วก็กินเนื้อ กิน กินกับแม็กเบอร์ร็อก นี่ไง สเต็กเนื้อชั้นดีโคขุนพลจังคำ โอ้โห ทำไมมันเหมือน ทำไมมันเหมือนเนื้อย่างแจกฟรีตามงานวันเด็กเลย
Ugh.
<laughs> เหมือนเนื้อย่างแจกฟรีตามงานวันเด็กแห่งชาติอ่ะ โอ้โห จริงๆนะเลยนะเนี่ยมันเหมือนแบบสเต็กเลี้ยงงานวันเด็กที่มันแจกไอ้ตรงเทศบาลน่ะ เทศบาลเมืองอะไรเงี้ย แล้วนี่อะไรเนี่ยครับ เอ่อ เราลองเช็คดูก่อนนะครับ โอเค First Aid ไม่เอาได้ไหม ไม่เอาอ่ะ มันเยอะเกินไปอ่ะ First Aid เก็บมาเยอะมากๆ หรือเราจะโดนรถชนตายแบบเมื่อตอนนั้น โดนลูกกงนี่ก็ว่าปิวเลยนะ โดนรถชนตายนี่แบบโอ้โหเละเลยอ่ะ เราต้องโดดลงไปแน่ๆ เรารู้ อ้าวแล้วปีนขึ้นมาทำไมเนี่ย งงกับระบบเกมว่ามันจะปล่อยตัวลงยังไงไม่เข้าใจ มา เราได้ในเมื่อโดด ในเมื่อแบบเดินลงไปดีๆไม่ได้ โดดแม่มเลยได้กัน ไม่น่าจะเจ็บเท่าไหร่หรอก ไอ้นี่เอาไว้จับเหรอเนี่ย มันจับได้ใช่ป่ะ ไม่ได้ โอเค มีไว้ประดับตกแต่งหรือก็มีไว้เกะกะนั่นแหละ โอ้โห แล้ว อื้อหือ ของจริงนี่ปีนยากอันนี้ของจริงนี่คือลื่นตกนะครับ คือแบบหิมะตกไงมันต้องลื่นแน่นอนอ่ะ แล้วแบบอย่างนี้นี่คือ โอ้โห เดินพลาดทีนี่มีจบนะครับเนี่ยของจริงอ่ะ แต่เรียกว่าเขาเป็นคนที่มีทักษะร่างกายแข็งแรง โอ้โห เจ๊ เจ๊โคตร เจ๊โคตรเซียนนะบอกตรง เรายังไม่รู้ดีเท่าเจ๊เลย โอ้โห เจ๊ไปยันนู่นแล้วอ่ะ แต่ของจริงนี่ขอบอกไปก่อนว่าทัก- ทักษะร่างกายไม่ดีหรือแบบคุมสมดุลร่างกายไม่ดีก็จะเป็นแบบผมเนี่ยแหละ <laughs> อะไรวะ ทำไมมันสงสัยแล้วเราน่าจะด่ามันว่าตัวถ่วงเยอะเกินไปหน่อยนะครับ ทำให้แกเกิดอาการเรียกว่าเก็บกดสะสมมาอย่างยาวนาน ทำให้แกระเบิดฟอร์มโหดโชว์เทพขึ้นมาในที่สุดนะครับ ลองคุยกับแกได้ไหม ฉันหวังว่าจะไม่มีอะไรแย่ๆเกิดขึ้นนะ ไม่ต้องห่วง มึงพูดเกิดขึ้นแน่นอน ลงไปด้านล่างใช่ไหมได้ โอ้โห เล่นลิ้น เดินขึ้นเดินลง เดินขึ้นเดินลง อื้อหือ ทางด่วนปิดบริการได้ไงครับเนี่ย โอ้โห ปิดบริการในช่วงวันสำคัญอย่างนี้ ไม่ดีเอาซะเลย และนั่นอะไรอะเนี่ย เขื่อนแล้วนะ โอ้โห ไม่ใช่หรอก น่าจะเป็นทางด่วนนะครับ โอเค ลงมาแล้วไงต่อ เดินไปทางด้าน ทางด้านนี้เนาะ น่าจะทางด้านนี้แหละ โอเค วิ่งยาวๆ โอ้โห ชอบทางนี้มากๆเลย นี่ดิ ที่ ที่ใฝ่หา ที่ ที่ ที่เรียกว่าใฝ่หา กลับคำพูด กลับคำพูด ไม่ใฝ่หาแล้ว เอ้ย ว่านอนสอนง่ายว่ะ ไม่เกิดอะไรขึ้น เอาแล้วทำไมทาบอกอย่างนั้นล่ะ โอ้ไม่ อือหือ พระพุทธเจ้า ฮานามิ เอ้ย ไม่ใช่สึนามิ ไม่ใช่ฮานามิ แต่มันคือสึนามิ มันไม่ใช่ฮานามิ
Over here.
แต่มันคือซึนามิ วิ่งเหรอครับ อื้อหือ ซึนามิ อื้อหือ วิ่ง โอ้ย โอ้โห ยังดีที่เรียกว่ามัน เรียกว่าเล่นลิ้น เล่นมุก slow flow อื้อหือ ยังดีที่มันถึงช้า โอ้โห ถึงช้าครับป้าแล้วตึกมา ตึกมาแล้วหนึ่งลำ โอ้โห สองลำ อื้อหือ มาแล้วหนึ่งอาคาร สองอาคาร โอ้โห ปีนขึ้นไปด่วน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 ขี่ครับ ด่วนขี่ ด่วนขี่นะตอนนี้ อย่าดีรอ วิ่งไปดิสเต็ป วิ่งไปดิ วิ่งไปดิ วิ่งไป วิ่ง วิ่ง อย่าได้หยุด เอ้ย อื้อหือ ร่วง ไม่ใช่เวลามนุษย์ ไม่ใช่เวลามนุษย์ วิ่งก่อน วิ่งก่อน โอเค ยังดีที่น้ำมันหยุดให้ ยังดีที่น้ำมันใจดียังหยุดให้นะครับ อืม ถ้าน้ำไม่หยุดให้นี่เราเรียกว่าเละ เละเทะไม่แชร์ไปแล้ว อื้อหือ ขอบคุณมากครับที่อุตส่าห์เรียกว่าอ่อน อ่อนค้อมนอบน้อมให้กับเรานะครับ ขอบคุณมากๆครับ โอเค เกือบไปแล้วนะครับเนี่ยเมื่อกี้นี้เรียกว่ายังดีที่น้ำมันยังหยุด ยังหยุดให้นะครับ ถ้าหากมันไม่หยุดให้แล้วก็เราคงจะไปงมอยู่ในน้ำนั่นแหละ เอาตะโกนดังอะ
Steph, let's go.
สเต็ปไปกันเถอะ โอ้โห แล้วเรื่องจริง เฮลิคอปเตอร์ ลมแรงอย่างนี้นี่มันขับได้ชิลขนาดนี้เลยเหรอวะเนี่ย เรียกว่าคนขับนี่จะต้องมากประสบการณ์และมีฝีมือในการขับอย่างแน่นอนนะครับ ถึงได้ขับได้ชิล แล้วก็คล่องแคล่วอย่างนี้นะครับ โอเคนะครับ เรียกว่าความเสียหายยังคงเป็นสึนามิอยู่ดังเดิม และสภาพอากาศก็เป็นพายุหิมะนะครับ วันที่ ยี่สิบหก ธันวาคมเวลา สามโมงสิบสาม นาทีนะครับ เรียกว่าเมืองแทบจะทั้งเมืองตอนนี้นี่อยู่ภายใต้น้ำหมดแล้วนะครับ ก็ดูจากในแบบนี้ก็คือแบบทั้งเมืองนี่จมไปอยู่ใต้น้ำแล้วอะ โอ้โห วิ่งมาอย่างเหน็ดเหนื่อย วันที่สามเวลา สามโมงสิบสาม นาทีนะครับ อ่านไม่ทันเมื่อกี้ว่าอยู่ที่ไหน วิ่งแบบพี่ตูนกันมาไปหน่อยก็เลยเรียกว่าเหน็ดเหนื่อยไม่ทันได้ดู โอ้โห เหนื่อยหอบ
Steph seems tired.
สเต็ปดูเหมือนจะเหนื่อยนะเนี่ย เราควรจะทำอะไรดี บอกว่าจะถึงแล้ว ลืมแม่งเลยหรือว่า มา จับหลัง ฉันไว้
Come on, hurry!
มาเร็ว
I, I I'm sorry.
เร็วๆเข้าฉ-ฉันขอโทษ เดี๋ยวเราไปดูเหรอเนี่ย โอ้ยไม่ กดเลือกผิดแล้วเนี่ย เราจะต้องไปต่อ พ่อฉันกำลังรอพวกเราอยู่ โอ้โห ผมเลือกผิดแต่ผมไม่ได้อ่านละเอียดเมื่อกี้นี้ มองผ่านๆ เลยกลายเป็นว่าไปดูไปด่าเธอเลย ไม่ดีนะครับ ไม่ว่าจะเกิดอะไรก็ตาม ดังที่สำนวนในเกาหลีได้บอกไว้นะครับว่า ห้ามตีผู้หญิงแม้จะด้วยดอกไม้ก็ตามนะครับ เพราะว่าการทารุณกรรมผู้หญิงเป็นสิ่งที่ไม่ดี ไม่ควรทำตาม เด็กและก็คนชราก็เหมือนกันไม่ควรทำนะครับ โอ้โห กึกก้อง ที่นี่มาที่ไหนวะเนี่ย นึกว่าเกมสยองขวัญ ขอโทษได้ไหมอะสเตปคือดีกันเนาะ กดคำว่า use แล้วอะไรดี อะไรดีเนี่ย heating pad โอเคมา heating pad เก็บมาเยอะๆก็ดีนะครับ เรียกว่ามีประโยชน์มากๆ heating pad เนี่ย ช่วยทำให้เราไม่น็อกไปซะก่อน ฝั่งนู้นเหรอ ฝั่งนู้นงั้นเหรอ น่าจะใช่นะครับเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย เจ็ดวิ เกือบ อยู่ๆก็ระเบิดอ่ะ เสาระเบิดได้ด้วยเหรอเนี่ย โอ้โห แล้วเพิ่งรู้เป็นสิ่งที่ ไม่เคยคิดเลยนะครับว่า จะเกิดขึ้นได้อ่ะ คือแบบเรียนมาก็ไม่เคยเจอเสาระเบิด ขอโทษได้ไหมอ่ะ ขอโทษ ขอโทษนะ โอ้พูด พูดอยู่แต่คำเดิมเลยอ่ะ ว่าพ่อรอเราอยู่เราต้องรีบไป และที่นี่อะไรเนี่ย คิดมัด อุ้ย เฮ้ย โดนไปกี่รอบแล้วเนี่ยวันนี้ โอ้โห มันเล่นใหญ่รัชดาลัยเธียเตอร์มากอะวันเนี้ย อะไรวะเนี่ย ตั้งแต่ต้นคริสต์มาส รถ แล้วก็ลูกกรงเหล็ก แถมไหนจะแบบ อื้อหือ ป้าย ไอ้ป้าย ด้านแถมยังสึนามิอีก เรียกว่าโดน โดนไปแบบอย่างหนักหน่วงอะวันเนี้ย หนักหน่วงและแบบ อื้อหือ หนักแน่นมากเลย โดนเข้าไปเรียกว่าแทบตาย แล้วเอาอะไรดีเนี่ย เออ วิ่ง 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 วิ่งแบบพี่ตูน วิ่งแบบพี่ตูน เดี๋ยวเสาระเบิด รู้เลย เสาระเบิด เสาจะระเบิด เอ้า ไม่ระเบิดหรอ นั่นไง ว่าแล้ว มันเล่นลิ้นน่ะ มันมีการหยุดรอให้เราเดินไปถึงด้วยนะเว้ย แบบ มันแบบหยุดรอให้เราเดินไปเพื่อที่มันจะระเบิดใส่หน้าเราอะ อื้อหือ มันเลย เรียกว่ามันระเบิดอารมณ์โกรธแค้นหรือไงวะนะ โอเค อันนี้เรารู้นะครับว่า เฮ้ย ทำไม อ๋อ เปิดตรงนี้ เรารู้แล้วนะครับว่าเมื่อกี้นี้เสาระเบิดแล้วตอนนี้ก็จะ แล้วว่ามันจะล้มมาตรงๆ เราต้องวิ่งไปทางซ้าย วิ่งไปทางซ้าย วิ่งไปทางซ้าย ซ้าย ซ้าย เฮ้ย โอ้โห ล้มอีกแล้ว เฮ้ย สเต็ป เดี๋ยวเดี๋ยว เออ สเต็ปยังปลอดภัยอยู่ อย่างดีนะครับที่เรียกว่าตัวถ่วงมันเป็นอมตะ ถ้าหากตัวถ่วงมันตายได้นี่เราจบกันเลยนะ แล้วเราต้องไปทางไหนต่อเนี่ย นี่มันเป็นทางออก นี่คือในห้างใช่ไหม เดลเร ไม่ใช่ในห้างดิ อันนี้มัน เอ่อ บี ที เอส ใช่ บี ที เอส เราต้องไปทางไหนอะ อ๋อ ทางนี้ใช่ไหม ทางนี้ เฮ้ย ทำไมมันขาวโพลนงี้น่ะ ขาวจั๊วเลย โหลดแมปเหรอ เอ้า เดี๋ยวเกมจบแล้วเหรอ เฮ้ย ถ้าเจอพ่อกันเกมก็จบแล้วดิ
Father!
พ่อง เกมจบแล้วดิ สเตฟานี โอ้โห เข้าโผกอด
Father!
พ่อ แม่
Mom is dead.
แม่น่ะตายแล้ว
Get a chance to talk to her?
ลูกได้มีโอกาสคุยกับเธอหรือเปล่า
Stephanie, you did the right thing.
สเตฟานี ลูกทำในสิ่งที่ถูกต้องแล้ว ที่รัก อย่าร้องไห้ไปเลย
I'm sorry I brought you.
พ่อขอโทษนะที่ต้องทำให้ลูกต้องผ่านอะไรอย่างนี้มา ต้องเจออะไรแบบนี้
Everything will be
ตอนนี้มันไม่เป็นไรแล้วแหละ ทุกๆอย่างมันไม่เป็นไรแล้ว
Father.
พ่อ
Let's go home, Princess.
กลับบ้านกันเถอะเจ้าหญิง พ่อ หนูจะกลับบ้าน โอ้โห อะไรวะเนี่ย แล้วแบบ โอ้โห แล้วตู้แล้วตู้ตัวละครเรายืนนิ่งเป็นหินเมดูซ่าเลยนะ แล้วเราพยายามพาเธอมาถึงนี่เพื่ออะไร เหตุการณ์น้ำท่วมที่เดเลปี สองพันสิบ เอ่อ โน้ตของผู้รอดชีวิต โจชัวฮาเวล
It happened at the East Junction.
มันเกิดขึ้นที่ส่วนตะวัน ออก
When I saved her,
เมื่อผมได้ช่วยชีวิตเธอ ไว้
she said she was happy to see me.
เธอพูดว่าเธอมีความสุขที่ได้เจอผม
After that,
ผมก็เลยไม่สามารถปล่อยเธอไว้คนเดียวได้ หลังจากนั้นเราได้เริ่ม
we started calling each other Steph and Annie.
เรียกกันและกันว่าสเตฟและก็โจชัว โอเค
Stephanie didn't know if
สเตฟานีไม่รู้ ว่าเธอ
she should go to see her stepmother.
เธอควรจะไปเจอแม่ของเธอแม่เลี้ยงของเธอดีหรือ
I always told her.
เปล่า
When we arrived at the circus tent,
ผมบอกเธอเป็น ประจำว่าผมนั้นรู้สึก
I said, All the way for this?
ว่าผมนั้นรู้สึกยังไง
Do you hear me?
เมื่อเราไปถึงที่เต็นท์
The condition of Claire Wyatt
ละครสัตว์ผมได้พูดไปว่า
was very bad.
เธอมาทั้งหมดเพื่อสิ่งนี้ไม่ใช่เหรอ นี่เธอได้ยินฉันหรือเปล่า สุขภาพร่างกายของแคลเบียนั้นย่ำแย่มาก
Stephanie was still not sure even after seeing Claire.
สเตฟานีก็ยังไม่ แน่ใจว่า
Claire still cared about Stephanie.
ควรจะเจอเธอหรือเปล่า แต่
And she quietly took her last breath.
เมื่อเธอ ได้เจอแคร์นั้น
When she was reunited with her father,
ขอขออภัยนะขอแปลใหม่ก็คือสเตฟานีนั้นยังคงไม่แน่ใจจนกระทั่งหลังจากที่
Stephanie kept saying,
ได้เจอแคร์นะครับแคร์ยังคงเป็นห่วงเกี่ยวกับสเตฟา
My mom, my mom.
นีอยู่
And she kept crying.
หลังจากนั้นเธอก็ได้เงียบไปก็ก็คือเธอนั้นได้เรียกว่าสูญเสียลมหายใจสุดท้ายของเธอไป เมื่อเธอนั้นได้กลับมารวมตัวอีกครั้งกับพ่อของเธอนั้นสเตฟานีก็ยังคงพูดถึงแม่ของเธอว่าแม่แม่ของฉันนะครับ แล้วก็ยังคงร้องไห้ต่อไป โจชัวฮาเวลนะครับ เรียกว่าอืมรูทเรียกว่ารูทแล้วกันนะครับ รูทในเรื่องเป็น หนึ่ง เอ นะครับ เวลาที่ได้ทั้งหมดก็คือ สามชั่วโมง สามสิบเก้า นาทีและ สิบเอ็ด วินาทีนะครับ แล้วก็ตายจำนวนครั้งที่ตายก็คือครั้งหนึ่ง ใช่เหรอ ครั้งหนึ่งเหรอ ใช่เหรอ อ๋อ หมายถึงว่าน็อกตายนะครับ น็อกตาย แล้วก็เรียกว่าฮิลตัวเองเป็น ยี่สิบสาม ครั้งนะครับ วิ่งมาทั้งหมด สิบเอ็ด ไมล์นะครับ แล้วเจเวอรี่ก็ยังคงใส่อยู่นะครับ ก็จบกันไปอีกครั้งนะครับสำหรับเกม Raw Danger นะครับเรียกว่าจบกันไปอีกหนึ่งเกมนะครับ ต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านมากนะครับที่อุตส่าห์เรียกว่าเข้ามารับชมผมนะครับ ต้องขอบคุณจริงๆนะครับสำหรับคนที่อุตส่าห์ติดตามนะครับ แต่จริงๆก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามีใครติดตามหรือเปล่านะ ก็เรียกว่าทำมาด้วยความหวังดีล้วนๆความรู้สึกที่อยากให้ทั้งหมดเท่านั้นไม่ได้หวังอะไรมากมายให้คนมาติดตามหรือชอบอะไรกันขนาดนั้นหรอกนะครับ แต่ว่าก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ถ้า เอ้ย นี่มัน มีซีซั่นต่อผมลืมบอกไป ฮาเวลสองพันยี่สิบ สองยี่สิบเจ็ด โอ้โหเป็นการบอกวันที่ที่เล่นด้วยนะโอ้โหเวลาห้าทุ่มห้าทุ่มบ้าอะไรครับนี่ยังไม่ถึงห้าทุ่ม นี่มันเพิ่งจะสามทุ่มเอง นะครับนี่ก็คือตัวอย่างของซีซั่นต่อไปนะครับก็คือเราจะได้เล่นเป็นนักโทษหญิงนะครับที่ถูกใส่ร้ายก็หรือก็คือ ตัวละครที่ชื่อว่าแอมเบอร์บาซิลนะครับซึ่งเรียกว่าถูกใส่ร้ายว่าเป็น ผู้ต้องหาของคดีฆาตกรรมนะครับแต่ว่าผมจะขอจบคลิปไว้เพียงเท่าแต่เท่านี้นะครับถ้าหากใครชอบก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับและถ้าหากผมทำผิดพลาดหรือแบบอยากให้ผมทำอะไรเพิ่มเติมก็สามารถที่จะบอกผมได้นะครับ แล้วก็ถ้าหากอยากดูซีซั่นต่อไปหรือก็คือซีซั่นของ Amber Brazil ก็สามารถที่จะคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้นะครับจริงๆส่วน ตัวผมก็กะว่าจะเรียกว่าไงดีอะทำไปซีซั่นต่อไปอยู่แล้วนะครับ
I'm glad we caught you. You're just another loser who'll spend a few years in prison and won't feed.
แต่ว่า ยังไม่ใช่ตอนนี้นะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ Goodbye รักทุกคนนะครับจุ๊บๆบ่น
If you weren't protected by the laws, I'd be more'n happy to shoot you.
มากว่ะ